สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mut Gus channel นะคะพี่มัดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดพี่มัดนั่นเองค่ะ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะเพื่อนๆวันเกิดมันนะคะพี่มัดเกิดเดือนตุลานะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พี่มัดเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณใกล้เที่ยงแล้วพี่มัดนะคะ ก็กำลังเตรียมของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ นี่ แบบนี้ ใครนะคะอยากทำแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากดูนะคะว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็จะบอกนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่คุณแม่ก่อนเลย เราก็แค่วาดรูประบายสีนะคะ แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็ใช้ตะเกียบ พี่มัดใช้เป็นตะเกียบใช้หลอดใช้อะไรก็ได้ แค่นำกาวทากาวแล้วก็แปะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ข้างบนก็จะใส่รูปคุณแม่ให้ดอกไม้ให้หัวใจ คำนะคะ รักแม่นะคะ ของคุณพ่อก็เหมือนกันตามๆเลยนะสำหรับวันนี้พี่มัดขอตัวลาไปก่อน รอชมคลิปนะคะ คลิปเป่าเค้กตอนเย็นบ่าย ไปละ